ขึ้นมาเมื่อกี้แล้วก็หายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนที่เราเล่าข่าวมันก็จะขึ้นมาอีกนะคะเดี๋ยวคอยสแกนกันละกัน
ครับ
เอ๊สบทก.ยุบไหมหรือว่าไม่ยุบหรือยังไงอะ
เฮ้ย ก็ให้เขาทำงานไป
อืม
พี่เบิร์ตแต่ว่าเมื่อวานอะคือข้อมูลมันก็ไม่ตรงกัน
ใช่
อืม
ขนาดน้ำแข็งเองนั่งตามข่าวอ่านของคนนู้นอ่านของคนนี้สรุปยุบไหมอะสบทก.เรื่องนี้ถามโฆษกสบทก.จิตอาสา
อ๋อดร.บุ๋ม
พี่บุ๋มปนัดดาหน่อยละกันค่ะ
ฮะ
ก็พอ
อะไรยุบบุ๋มก็ว่ายุบหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีแต่ไอเรื่องยุบนี้ถามหน่อยละกันว่ามันยังไงนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่นักข่าวไปถามก็พี่บุ๋มบอกว่าพูดถึงเรื่อง
ครับ
ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก.เนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะบอกว่ารัฐบาลมีแนวโน้มที่จะยุบสบทก.ในสัปดาห์นี้
ครับ
ให้เหตุผลว่านี่ไงเป็นการแสดงความจริงใจต่อฝ่ายกัมพูชาส่งสัญญาณให้รู้เลยว่าไทยมีเจตนาดีนะจะคลี่คลายสถานการณ์ แล้วพี่บุ๋มบอกนะบอกว่าตัวบุ๋มเองเนี่ยก็คิดว่าสันติภาพคือทางออกที่สำคัญที่สุด
อืม
เป็นการคืนพื้นที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนไม่มีใครสบายใจหรอกที่จะอยู่ในพื้นที่ที่ตึงเครียด ก็ได้แต่คาดหวังว่าครั้งนี้รัฐบาลจะสามารถเจรจาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติป้องกันอธิปไตยผ่านการทูตอย่างที่ลั่นวาจาไว้แล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงว่าอย่าทำให้คนไทยผิดหวังนะคะ ทีเนี้ย นักข่าวก็เลยถาม
อืม
พี่บุ๋มปนัดดาว่าถ้าเกิดว่ายุบจริงๆอ่ะมันจะต้องมีหน่วยงานอะไรมารับช่วงดูแลชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนไหมอ่ะ ซึ่งจะยุบหรือไม่ยุบสบทก.เนี่ยการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติที่อาจจะมีมติออกมาไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งงั้นเดี๋ยวต้องรอดูท่าทีของรัฐบาลรอดูสถานการณ์ในพื้นที่ คุณผู้ชม
แล้ว เราโกหกบางทีมันโดนจับได้เนี่ยมันอายนะ
หลังจากนั้นแป๊บเดียว ทางสบทก.
แต่การที่เขาพูดอะไรออกมาทุก
ออกมาชี้แจงค่ะ
อืม
วันทุกวันทุกวัน
ตอนนี้ยังไม่มีการยุติบทบาทของศูนย์ตามที่มีข่าวออกมา
โดยที่แบบมันตรงกันข้ามกับความจริงที่เรา
อืม
อืม
อ้าว ยังปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาเสถียรภาพความมั่นคงตรงชายแดน
อืม
ทางศูนย์ทางสบทก.ยืนยันว่าการจะดำเนินงานต่อไปหรือยุติบทบาทจะต้องมีการประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบรอบด้านโดยพิจารณาจากข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์และข้อเท็จจริงในพื้นที่เพื่อให้การตัดสินใจเนี่ยเป็นไปเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของชาติและความปลอดภัยของประชาชนและเรื่องนี้จะอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสมช.ของสภาความมั่นคงแห่งชาติต่อไปเห็นไหมอ่ะมันก็เลยแบบเอ๊ะยุบหรือไม่ยุบยังไงกันแน่นะ
อืม โอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเรื่องการสื่อสารอีกแล้วนะ
ครับ อ่า
ใช่
คุณผู้ชมฮะมีเพจหนึ่งเขาบอกว่าเขาไปฝังตัวอยู่ในโซเชียลของกัมพูชา
ค่ะ
แล้วเขาได้พบเห็นคลิปนี้ครับคุณผู้ชมอยากให้ดูด้วยกันเป็นการเคลื่อนย้ายกำลังพลหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นจริงเนี่ยอ้าว ละเมิดนี่ละเมิดข้อตกลง GBC นี่ที่ห้ามมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลเนี่ย
ฮะ
เพจปอปืนโพสต์ไว้เมื่อคืนวันอังคารที่12สิงหาคมเป็นภาพของขบวนรถทหารกัมพูชา7คันครับ แยกเป็นรถกระบะ2คันและรถบรรทุกทหารอีก5คันซึ่งมีทหารกัมพูชานั่งมาเต็มคันรถกำลังขับขึ้นสะพานเปรกเคดัมในจังหวัดกันดารครับกรุงพนมเปญ ที่เขาข้ามสะพานไปเนี่ยคือข้ามแม่น้ำโตนเลสาบครับเพจนี้ให้ข้อมูลมาแบบนี้ว่าผมลองสืบเล่นๆในคลิปจาก TikTok เมื่อวันที่9สิงหาคมก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้9สิงหาแล้วเอามาโพสต์วันที่12สิงหาเป็นขบวนรถของหน่วยไหนคุณผู้ชมรู้ไหม
อืม
BHQ
อ๋อเหรอ
Bodyguard Headquarter ครับกองบัญชาการองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนนั่นแหละ วิ่งผ่านสะพานแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของพนมเปญ เคลื่อนไปบนถนนหลวงหมายเลข6ครับ ซึ่งถ้าขึ้นเหนือไปเรื่อยๆเนี่ย จะไปถึงจังหวัดพระวิหาร นี่หรือเปล่าเป็นการชี้ว่ากัมพูชา ได้เพิ่มกำลังพลเข้าพื้นที่ตลอดเวลา และมันจะเป็นการละเมิดข้อตกลงการประชุม GBC หรือเปล่า ซึ่งตามข้อตกลงของ GBC 13 ข้อเนี่ยหนึ่งในนั้นคือรักษาสถานะการวางกำลังในที่ตั้งปัจจุบันตั้งแต่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยต้องไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังและการลาดตระเวนไปยังที่ตั้งของอีกฝ่าย นอกจากนี้แล้วในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ครับ
เพจ Army Military Force โพสต์คลิปรถบรรทุกทหารมาเต็มคันรถครับนี่ฮะแน่นๆแบบนี้
อืม
กำลังวิ่งออกจากที่ตั้งตอนกลางคืนกับข้อความว่าในขณะที่โฆษกหญิงกลาโหมกัมพูชากล่าวหาไทยทุกวี่ทุกวันว่าไทยเนี่ยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งก็กล่าวหาแบบไร้หลักฐานด้วยแต่ฝั่งกองทัพกัมพูชานี่เคลื่อนไหวเอาเคลื่อนไหวเอาแล้วก็ส่งกองกำลังไปยังแนวหน้าอยู่ตลอด มีหลักฐานเป็นภาพเป็นคลิป ที่ออกสู่โลกออนไลน์แล้วใครถ่ายทหารกัมพูชาก็ถ่ายกันเอง
อืม
นอกจากนี้ยังมีคลิปที่เกี่ยวกับความเชื่อครับคุณผู้ชม เป็นทหารกัมพูชาสามนะเอ้ย ถือธูป กำธูปพนมมือทำพิธีอะไรเนี่ยเหมือนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ตั้ง แล้วคนนั่งตรงกลาง พูดเหมือนบนบานอะไรสักอย่างให้รอดพ้นหรือรอดชีวิตได้กลับบ้านคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ฮะ
មើលផ្ទុះអាវុធសង្ឃឹមថាកុំផ្ទុះអាវុធទៅចោះអត់ចង់ជួបទេហើយខ្មែរយើងអត់ចង់មានសង្គ្រាមទេចង់មានសុខសុវត្ថិភាពមាន
សន្តិភាព
ถ้าจากคำแปลก็คือผมไม่อยากทำสงครามผมอยากมีสันติภาพอยากมีเสรีภาพและได้กลับบ้านครับ ทางเพจ Army Military Force ก็เขียนบอกว่าล่าสุด3ทหารกัมพูชา ในแนวหน้าเนี่ยได้กราบขอพร พระแม่ธรณีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้คุ้มครองพวกเขาด้วย ก็อันนี้อาจจะเป็นการแซวๆหยอกๆนะคุณผู้ชมลองเงยหน้าลองอ่านดูจากข้อความของเพจ Army Military Force นะครับ
ចង់មានសង្គ្រាមនេះចង់មាន
แม่ทัพภาคที่2เป็นตัวอย่างของการ แสดงออกซึ่งความเอาใจใส่แล้วก็รักผู้ใต้บังคับบัญชา
ค่ะ จริงท่านไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเยี่ยมที่โรงพยาบาลขึ้น
ครับ
ใช่
ไปภูมะเขือไปให้กำลังใจกำลังพลเอายันไปให้อ่ะ
เออใช่ๆ
นี่ไง
เออ
สบงเสบียงไป
ใช่
แล้วไปในพื้นที่แบบว่า ปราสาทตาเมือนธม
อ๋อ
ปราสาทตาควายเงี้ยแล้วมีของดีอะไรได้มาไม่ได้เก็บเอาไว้กับตัว
ใช่ค่ะ
ครับ
เอาไปมอบให้ทหารครับคุณผู้ชม
โอ้
เนี่ยครับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ครับไปเยี่ยมกำลังพลนะคะท่านลงเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะครับในพื้นที่ใกล้ปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ปราสาทตาควายแล้วก็ค่ายย่อยๆแถวนั้น นะครับแล้วก็นั่งรถเข้าพื้นที่พลโทบุญสินไปมอบอาหารข้าวของเครื่องใช้ก็เสบียงนั่นแหละนะครับให้กับกำลังพลแล้วก็ถ่ายรูปให้กำลังใจกันนะครับแต่สิ่งที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ ก็คือเครื่องรางของขลังครับนะครับที่ท่านเอามาด้วยมีอะไรบ้างอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมมาดูทางนี้ใครสายมูหรือสายเครื่องรางของขลังมาทางนี้
ค่ะ
ผ้ายันพหูรมาน
อืม
นะครับหรือว่ายันหนุมานปลุกเสกจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโท มีดหมอลงอาคมนะครับจากเกจิท่านอื่นนะครับพระเกจินะครับพระเครื่องของพระเกจิท่านอื่นนะครับตะกรุดของพระเกจิท่านอื่นเนี่ยครับเอามารวบรวมกันยังมีคำหมากนะครับจากพระเกจิทางภาคอีสานด้วย
อ๋อ
ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันมนต์ใสนะครับมนต์ดำคุณใสอะไรต่างๆพวกนี้นะซึ่งนะครับแม่ทัพภาคที่2เนี่ยอธิบายด้วยนะครับได้ไปนะครับ พวกน้องๆเองต้องเข้าใจความหมายด้วยความหมายบนพยัญชนะเนี่ยเป็นยังไงลองดูฮะ
ตัวยันปืนนี่เป็นปืนฝ่ายตรงข้ามครับ
อา
ฝ่ายตรงข้ามก็ท่านจะเหยียบแล้วเขาก็ปิดปากกระบอกไว้ที่นั่น ปิดปากกระบอก
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ให้เหยียบให้เหยียบ
อืม
มาก็ เทวดาที่ปกปักคุ้มครองหลวงปู่ศิลา ก็เรียกว่าพ่อขุนละมาน
โอ้โฮ
แม่ทัพภาคที่2ท่านก็บอกนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาให้กำลังใจบอกถ้านะขาดอะไรแจ้งหัวหน้าชุดเลย
อืม พี่วันก่อนที่เรารายงานไงว่าแบบว่าหลวงปู่ศิลาท่านหวงตะกรุดมากอะท่าน
แจ้งหัวหน้าหน่วยเลย
อ๋อ
แบบว่าขนาดที่แบบจำวัดนอนก็ยังใส่อะแล้วคือตะกรุดไม่เคยห่างกายท้ายที่สุดให้กับบิ๊กกุ้งอะ
นี่ฮะนี่ครับ
เนี่ย
ก็ เขาบอกว่าขาดเหลืออะไรนะก็บอกมาได้ที่หัวหน้าหลังจากนั้นนะครับแม่ทัพก็ยังเข้าไปคุยกับกำลังพลนะครับถามถึงปัญหาอุปสรรคในการทำงานและกำชับนะครับให้ตรวจตราอะไรให้ละเอียดมีอะไรผิดปกตินะครับก็ให้รีบแจ้งหัวหน้านะครับมาถึงผู้บังคับบัญชาระดับสูงโอ้โหอย่างนี้กำลังใจมาเต็ม
ครับ ใช
ใช่
่
ไอ้เรื่องที่บอกว่าขาดเหลืออะไรอย่างลวดหนามหีบเพลงใจเย็นๆนะเดี๋ยว
อ่า อ่าอ่า
อ๋อ
มี
อ่า
เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแน่นอน
เออใช่ต้องชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะ
ใช่เพราะว่ามันกลายเป็นประเด็นมากๆเลยอะแต่ว่าดูอันนี้ก่อนดูพระอาจารย์แดงเกจิดังเมืองกรุงเก่า
อืม อ่า
ลงพื้นที่ที่ช่องอานม้าอุบลค่ะก็มอบวัตถุมงคลนี่คล้องให้แบบนี้เลยก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยแหละ
ครับ อืม อืม
โดยพระครูเกษมจันทรวิมลหรือว่าพระอาจารย์แดงเจ้าอาวาสวัดป้อมรามันที่อยุธยา
ฮะ
ก็มีคณะลูกศิษย์นะคะมาที่พื้นที่ช่องอานม้าเมื่อวานนี้ แล้วก็มอบวัตถุมงคลมอบของใช้จำเป็นให้กับทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่
อืม
มีพวกหน้ากากอนามัยถุงเท้าสีดำกางเกงในปลากระป๋องหมี่กึ่งแก๊สกระป๋องกาแฟดำซองรองเท้ายางสีดำแล้วก็มีน้ำมันหล่อลื่นสำหรับพวกล้างอาวุธปืนอ่ะคุณผู้ชม
อืม
ไอ้ที่ขาดไม่ได้เครื่องรางของขลังค่ะเพราะว่าจันแดงเนี่ยก็มามอบให้กับเหล่าทหารกล้ามีตะกรุด มีดหมอผ้ายันท้าวเวสก็ให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แคล้วคลาดปลอดภัยตะกรุดเนี่ยคือรุ่นณเศรษฐีมีสมบัติแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม
ซึ่งอาจารย์แดงบอกว่าอาตมาปลุกเสกเองแล้วก็ให้คาถาไว้ป้องกันพูดผีเขมรป้องกันสิ่งชั่วร้ายลองดูบรรยากาศช่วงนี้นะคะ
แก้วข้า สังฆาแก้วธรรมังแก้วสังฆาข้าแก้ว ท้าวเวสสุวรรณโนมนังสุขังโตนโมพุทธะพุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วสังแก้วข้าโนมนังสุขังโตนโมพุทธะแล้วก็โอมท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ในหมู่อสูรท้าเธอจึงใช้กูมาปราบภูตผีปีศาจภูตผีปุริพายผีฐานเขมรทั้งหลายจงออกจากแผ่นดินไทยณบัดนี้กูจะพ่นในมนต์อันต่างๆของท้าวเวสสุวรรณขับไปเหี่ยไปหิเพียงนี้
นี่ค่ะคุณผู้ชม
อ่า
เนี่ยแหละมีให้อัปเปหิอัปเปหิเพียงแบบนี้คุณผู้ชมคะลูกศิษย์ของพระอาจารย์แดงเนี่ยนะก็มีศิลปินนักร้องอย่างแก้วมดคันไฟก็มาร้องเพลงค่ะทำดีเพื่อพ่อ
ครับ อืม
เป็นเพลงธรรมะวัดป้อมรามันเพื่อเป็นการให้กำลังใจทหารหารแนวหน้านี่เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องส่งมอบกำลังใจแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมแจ้งมาบอกว่าสแกนไม่ได้ช่องสแกนมันหายหมายถึงในไลน์ใช่ไหม
ครับ
ในไลน์ใช่ไหม
คุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าเข้าหน้าจอในไลน์ไม่ได้คุณผู้ชมลองเปิดกล้องปกติของมือถือ
อ่า
แล้วเอาลองสแกนดูก่อนเบื้องต้น
หรือไม่ว่าใครดูออนไลน์ก็กดลิงก์นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรับปัญหาไปแจ้งให้ครับ
นะคะ ใช่
มีนิทานเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเป็นนิทานตำนานที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ฮะ
มาจากหลวงปู่ศิลา
อืม
คุณผู้ชมช่วงนี้จะได้ยินชื่อท่านบ่อยหน่อยนะเพราะ
ครับ
ใช่
ว่าเป็นหนึ่งในสามดอกบัวบานแห่งอีสานแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ชาวอีสานเนี่ยให้ความเคารพนับถือลูกศิษย์ลูกหาเยอะแม้กระทั่งนอกพื้นที่ก็เคารพนับถือท่าน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ เคยเล่านิทานตำนานปราสาทเขาพระวิหารและจุดจบของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาให้กับพุทธศาสนิกชนที่เข้ากราบสักการะ โดยมีบิ๊กกุ้งครับพลโทบุญสินพัฒน์กลางแม่ทัพภาคที่2ก็ร่วมรับฟังด้วยตอนนั้น ลองฟังดูคุณผู้ชมแล้วคิดเห็นอย่างไรมาบอกกัน ตอนนั้นหลวงปู่ศิลาเล่าให้ฟังว่าครูบาอาจารย์ใหญ่ทางฝ่ายปราสาทเขาพระวิหารหลายองค์ที่คอยปกป้องคุ้มครองเขาพระวิหารอยู่ในถ้ำ มีชื่อเป็นภาษากัมพูชาต่างก็ช่วยคุ้มครองคนดี โดยหลวงปู่ศิลาได้แผ่เมตตาขอความเมตตาจากเทพทุกชั้นฟ้าทุกวิมานให้ช่วยเพราะตัวหลวงปู่เองไม่มีอะไรขลังทุกองค์ก็ตอบรับปากจะช่วยและยังบอกว่าทหารไทย สู้ได้แค่มารฮุนเซน หลวงปู่ศิลายังเล่าตำนานอีกว่าแรกๆต้นตอของกัมพูชา ชื่อพ่อใหญ่ทองไปเรียนของดีจากพระฤาษีทางลาวแล้วไปได้นาคมาเป็นเมียชื่อสุคนธา พอเรียนศาสตร์และศิลป์เสร็จแล้วจึงพาเมียกลับกัมพูชาแล้วก็มีลูกหลายคนจนมีลูกคนหนึ่งชื่อนี้คนไทยอาจจะคุ้นหูกัน พระยาละแวก มีนิสัยคดโกงตลอดเวลาแล้วไปขอพรพ่อไปตั้งเมืองใหม่อยู่บนยอดเขา ต่อหน้าเนี่ยดีแต่ไม่ถึงนาทีก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนใครล่ะคุณผู้ชมอันนี้หลวงปู่ศิลาบอกเหมือนฮุนเซนราวกับเลียนแบบกันมาเลยพอไทยเผลอก็แอบมารบแถบจังหวัดตามแนวชายแดนของไทย ดูเหตุการณ์แล้วก็เชื่อกัมพูชาไม่ได้เพราะทหารไทยไม่ตอบโต้ก็ยิ่งวางระเบิดเพิ่ม ตามตำนานแล้วฮุนเซนเป็นพญามารผู้ใจบาป ส่งโดรนมาสอดแนมอยู่เรื่อยมานี่ตามตำนานนะ หลวงปู่ศิลาบอกไว้ใจได้ยากมากคุณผู้ชม
เหตุการณ์เขาเจ้าเชื่อเจ้าว่าได้ดอก แต่ คันเฮาทำทาบ่ลงน้ำขึ้นแล้วว่างระเบิดมาโลด ครับผม เขาไว้ใจยากนะ ครับ โอ้ย มัน คุณเส้นกับเป็นพญามารผู้ใจบาปดีต้นหนารับหลังกับเป็นแนวอย่างนี้โอ้ย เห็นว่าที่เศร้าคนกันย้อนมาเลย ครับ ตรงตะโลนตะโลนมาเลยร่างมันนี่โตนโตนเป็นเปลี่ยนเลย โดนโดนโดน สอดแนมอยู่เรื่อยร่างมันนี่
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นนิทานจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะ
ฮะ
จะฟังแล้วเชื่อขนาดไหนหรือว่าฟังหูไว้หูหรือว่าถ้าไม่เชื่อก็ปล่อยผ่านได้ครับซึ่งหลวงปู่ศิลาทำนายจุดจบของปัญหาชายแดนว่า วิธีที่จะทำให้การสู้รบเนี่ยมันจบลงเนี่ยก็อาจจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ พังเลยใช้คำว่าพังเลยนะ
อืม ฮะ โอ้โหเนี่ย ลวดหนามหีบเพลงเนี่ย
ครับ
มันคมบอกแล้ว
จริงเมื่อวานเนี่ย
ใครโดนไม่ได้เลย
เออ
ใครโดนเอาจริงๆนะผมพูดจริงๆนะ เฉียวนิดเดียวนะโอ้โหมันเป็นแผล
โอ้
ปริอ้าแบบนี้เลย
ครับ
เออ
เพราะว่ากองทัพภาคที่2เนี่ยเขาต้องการใช้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็ประกาศขอรับบริจาคนะครับประกาศอยู่ได้พักใหญ่ๆนะก็ต้องปิดรับบริจาคเพราะว่า
ปิดรับบริจาคนี่คือมีคนบริจาคมาให้เยอะแล้ว
ไม่ใช่
หรือ
คือคงจะเป็นการถูกขอให้ปิดรับบริจาคแหละ
อ๋อ
นะครับมันไม่ผิดไปจากที่ผมพูดหรอกคุณผู้ชม
ครับ
มันบอกให้ไม่ผิดไปจากที่มันพูดหรอกเพราะเป็นนักข่าวการเมืองเก่านะนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีบอกเรื่องนี้อยากทำความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยนะท่านพูดกว้างๆก่อนตอนแรกบอกหากคิดว่างบประมาณไม่พอสามารถแจ้งมาได้นะครับเนี่ย ก็ท่านก็ให้นโยบายตลอดกับแม่ทัพเนี่ยแม่ทัพทั้งหลายว่าขาดอะไรจำเป็นอะไรยื่นเรื่องเข้ามานะครับนี่แหละเป็นผลมาจากนะครับลวดหนามหีบเพลงโกรธแหละดูออกนะเมื่อวานนี้โกรธหลายเรื่องด้วยนะครับท่านภูมิธรรมอ่ะ
ครับ
ท่านบอกงบกลางมีช่วยเหลือเต็มที่แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นเคยบอกมาไงว่าจะเอา
อ๋อ
นะก็เลยคิดว่ายังไม่จำเป็นที่จะใช้นะครับเนี่ยเพจขอให้ประชาชนมาช่วยเนี่ยซึ่งตรงนี้ทำให้เกิดความไม่เข้าใจต่อรัฐบาลได้เข้าใจยังนะครับท่านบอกเดี๋ยวจะโทรคุยกับแม่ทัพภาคที่2หน่อยสินะครับถ้าขาดจริงก็ให้บอกรัฐบาลมีงบประมาณรัฐบาลยืนยันว่า แหมมันเรื่องสร้างความเข้มแข็งให้กำลังพลเรื่องประเด็นรักษาธิปไตยอ่ะรัฐบาลไม่ขัดอยู่แล้วคุณผู้ชมลองฟังดูหน่อยก็แล้วกัน
ต้องถึงขนาดไป ขึ้นเพจขอให้ประชาชนมาช่วยนะครับผมคิดว่ามันก็จะทำให้เกิดความไม่เข้าใจรัฐบาลไม่ได้มีอะไรขัดขวางผมก็อยากจะเรียนให้แม่ทัพภาคสองได้ทราบเดี๋ยวผมจะโทรคุยนะครับเพราะว่าถ้าขาดจริงๆบอกมาเรามีงบประมาณให้อยู่แล้วรัฐบาลยืนยันนะครับว่าอะไรที่ขณะนี้เป็นเรื่องที่ต้องสร้างความเข้มแข็งให้กำลังพลและก็ประเด็นในการรักษาอธิปไตยของประเทศรัฐบาลไม่ได้ขัดอะไรวันนี้เปิดงบกลางให้ใช้อยู่แล้ว
โอ
อืม้
นี่ครับคนที่ออกมานะ แก้ไขข่าวก็ต้องโฆษกกองทัพบกอ่ะ
ครับ
ค่ะ
พลตรีวินไทยสุวารีก็ออกมาชี้แจงว่าตอนนี้รัฐบาลกองทัพมีงบประมาณเพียงพอ
แล้วติดอะไร
กระบวนการจัดซื้อไง
อ่า
อ่ะ
ทำไมอ่ะมันนานใช่ไหม
ก็ทหารเป็นราชการนะครับก็ต้องมีการเสนอราคา
อ๋อ
มีการเสนอราคาประกวดราคาตัดสินใจอีกอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ต้องใช้เวลาอย่างน้อยในเดือนหนึ่ง
อุ้ย
นะครับ
มันไม่ทันนะดิถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะ
ถ้าไปซื้อพิเศษพิเศษคืออะไรไปซื้อวิธีพิเศษอะไรเดี๋ยวมีปัญหาอีก
ระบุเฉพาะเจาะจงแบบนั้นเหรอ
ไอคนซื้อเนี่ยนะครับถ้าไปซื้อเร็วเดี๋ยวจะโดนอีก
เออ
เข้าใจไหมเพราะว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์เร่งด่วนในกองทัพเขาบอกและมีความจำเป็นต้องใช้ลวดหนามหีบเพลงทันทีโดยเฉพาะ4จังหวัด อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยก็ต้องขอการสนับสนุนจากประชาชนแล้วที่สำคัญ ลวดหนามหีบเพลงเนี่ยไอ้สเปคที่ทหารใช้เนี่ยมันไม่มีในท้องตลาด
ครับ
นะครับเมื่อวานตอนที่เขาขึ้นขอรับมาเนี่ยผมยังคิดถึงเลยว่าต้องไปโรงงานผลิต
พี่ก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง100 เซนน่ะก็คือเมตรนึงอ่ะ
ต้องเป็นคือรับบริจาคขอรับเนี่ยขอรับจากโรงงานผลิตคือใครจะไปซื้อก็ต้องไปหาซื้อมานะครับเพราะมันไม่ใช่สเปคท้องตลาดต้องถ้าสั่งผลิตใช้เวลานานขึ้นไปอีก
เออ ค่ะ อ๋อ
ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องงบประมาณนะครับซึ่งงบประมาณมีเพียงพอนะครับแต่ติดเรื่องเวลานะครับเนี่ยนะฮะ
มีท่อนนี้พี่เบิร์ตที่หลายคนฟังท่านโฆษกกองทัพบกฟังชี้แจงแล้วก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันในเมื่อท่านบอกว่าสเปคลวดหนามหีบเพลงที่ทหารใช้
อืม
ไม่มีในท้องตลาด
อืม
แต่ขอรับบริจาคจากประชาชน
อืม
แล้วประชาชนจะหาจากไหนอ่ะ
ก็
ก็เขาไปติดต่อโรงงานกันนะเมื่อวานอ่ะ
ต้องไปหา
ก็ต้องสั่งผลิตกันเองเ
ต้อง อืม
ใช่
พื่อส่งไปให้ทหาร
ครับ
ไม่คือจริงๆพอมันเป็นข่าวออกมาพอขอรับบริจาคแล้วมันก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภาคประชาชนแหละ
ครับ
แล้วก็ถามไปถึงรัฐบาลว่าอ้าวทำไมรัฐบาลไม่ดูแลล่ะทำไมไม่มีเรื่องงบประมาณล่ะ ท่านภูมิธรรมก็เลยออกมา ชี้แจงมาพูดแบบนี้นะคะ
อืม
มันต่างกับไอ้ตอนที่แมสดำนะคุณผู้ชม
อืม
จำได้ใช่ไหมที่แมสดำกันกลิ่นศพอ่ะ
ก็ใช่ใช่
คือตอนนั้นน่ะคือกำลังภาคประชาชนก็ส่งมอบให้แบบเต็มที่เลยแล้วก็บอกว่าทหารขาดหรืออะไรนะบอกเรามาได้เลยเดี๋ยวแบบกองหลังจะส่งให้แบบเต็มที่แต่พอลวดหนามหีบเพลงอ่ะด้วยสเปคอ่ะมันแตกต่างกันอยู่แล้ว
ครับ โอ้
แล้วที่ดอมถามเมื่อกี้ว่าแบบอ้าวได้บริจาคพอเหรอได้บริจาคพอแล้วใช่ไหมเลยปิดรับบริจาคเขาให้เหตุผลแบบนั้นนะ
ครับ
กองทัพให้เหตุผลแบบนั้น
ครับ
ว่าได้รับบริจาคมาเพียงพอเลยปิดรับบริจาคแล้วเพราะว่าใน Facebook กองทัพภาคที่2เนี่ยโพสต์ขอรับการสนับสนุนลวดหนามหีบเพลงใช่ไหมเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย100 เซน เพื่อเอามาปกป้องอธิปไตยพอเมื่อวานเนี่ยเพจก็โพสต์ข้อความปิดรับบริจาคบอกว่าได้รับลวดหนามหีบเพลงเพียงพอต่อความต้องการใช้งานแล้ว
ครับ อืม
เพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและไม่เกิดการรับเกินความจำเป็นก็เลยขอประกาศปิดรับการสนับสนุนลวดหนามหีบเพลงไว้เพียงเท่านี้
อืม
อืม
ขอบคุณทุกภาคส่วน
ครับ
ที่ร่วมกันสนับสนุนภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติขอให้ทุกท่านมั่นใจว่ากองทัพภาคที่2จะใช้ทรัพยากรที่ได้รับอย่างคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศอันนี้คือที่โพสต์ออกมา
ครับ
คุณผู้ชมก็ลวดหนามหีบเพลงมันก็มีความสำคัญต่อการลดความเสี่ยงต่อชีวิต
ครับ
แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของกำลังพลในพื้นที่เตรียมพร้อมในการป้องกันอธิปไตยของชาติอย่างที่บอกอะค่ะว่ามันเป็นลวดหนามหีบเพลงชนิดพิเศษเป็นแถบลวดที่มันมีคมคล้ายใบมีดติดอยู่ตรงโดยรอบเลยแล้วจัดเรียงเป็นแบบขดวงกลมอะเหมือนกับหีบเพลงก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการบุกรุกสูงเขาจะใช้ในพื้นที่ที่ต้องการความปลอดภัยสูง
ครับ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยลวดหนามหีบเพลงจะทำจากเหล็กกล้าแรงดึงสูงผ่านการชุบสังกะสีเพื่อความแข็งแรงเพื่อความทนทานแล้วก็ป้องกันที่จะเกิดสนิมมันก็เลยมีประสิทธิภาพในการป้องกันการบุกรุกได้ดีกว่าลวดหนามทั่วไป
ครับ
เนี่ยแต่รู้ไหมว่าพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยภาคประชาชนเองก็บอกว่าโอเคต่อให้ครบแล้วยังมีไปหามานะ
อ๋อ
แล้วก็พยายามจะบริจาคบอกว่าเอาต่อให้มีชั้นหนึ่งแล้วเผื่อมีชั้น2ชั้นที่3เอากั้นเอาไปเยอะๆ
หรือภาคประชาชนก็ เสนอแนะบอกหรือจะลองหยิบยืมจากหน่วยอื่นที่ทำหน้าที่ควบคุมฝูงชนแบบนี้ที่มีลวดหนามหีบเพลงอยู่
งานนี้ มีคนโกรธ
ครับ
แล้วก็มีคนโดนดุ นะบอกแค่นี้ก็แล้วกัน